เฮ้ยฉันจะรู้สึกเบื่อกับเบ็ดอันนี้ของตัวเองมากเลยอยากได้เบ็ดใหม่เหลือเกินอุ้ยเอ้ยหุยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันมาอยู่ในเกาะที่มีคนรวยอยู่แถวนี้หรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอ้าพูดได้ด้วยใครอ่ะ
ใช่ ผมชื่อตีครับ
ยูคือใคร และไอ้เจ้าจอมอยู่ไหนเอาแกเมื่อกี้ฉันเพิ่งบอกว่าให้จอมอยู่นี่บอกว่าให้อยู่เกาะโจรสลัดรอรอแกแกเอาจอมไปซ่อนได้ไหน
อ๋อ จอม ผมจับกดน้ำแล้วครับ
แกจับไอ้จอมกดน้ำเลยเหรอ
ใช่ครับ มันไม่ให้ปลาผม
โหดร้ายสุดๆไปเลยอ่ะเออนี่นี่นี่พอดีว่าจะถามว่าเออรู้วิธีไปหาเบ็ดตกปลาตีศูนย์ป่ะรู้จักป่ะเบ็ดตกปลาแห่งเทพท้องทะเลอ่ะ
เฮ้ย มันคืออะไรอะ ไอ้ บอกนะ ไอ้อัน อันทอง ๆ หรือเปล่าครับ
นายดูโกหกฉันมากเลยดูจากเลเวลพวกนายแล้ว <laughs> นี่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 เหมือนที่นี่นี่อันหน้าตาเหมือนที่คนนี้นี่นี่นี่คนนี้ถืออ่ะนี่นี่นี่คนเนี้ยใช่รู้เปล่ารู้เปล่าว่าต้องไปตกที่ไหนอ่ะอุ้ยตกปลาเลย
<chuckles> อ๋อ รู้ รู้ครับ
รู้วิธีไปไหมอ่ะพาฉันไปหน่อยสิได้เปล่าเพราะฉะนั้นพาฉันไปหาเบ็ดตกปลาตีศูนย์หน่อยนะ
ตามมาเลยครับ
ได้ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับไอแล้วก็แก๊งเด็กป่วนของโรงเรียนไอนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมโรบอกในแบบ Fisch กันอีกแล้วนะคะทุกคนส่งเสียงหน่อยสิเร็วส่งเสียงเอ
เย้
<laughs> วันนี้นะคะทุกคนเราก็มีภารกิจอันใหม่ล่าสุดที่เราอยากจะไปทำนะคะทุกคนก็คือเบ็ดตรีศุลนะคะทุกคนนี่อย่างที่อ่าเพื่อนของเรานะคะทุกคนกำลังถือด้านหลังเลยเพราะฉะนั้นพาครูไปหาหน่อยนะพอดีว่าครูมีตังค์แบบเยอะมากเลยล่ะอุตส่าห์ฟาร์มตังค์จนเลเวลเก้าสิบห้าเนี่ย
<chuckles> ได้ครับ
อะล่ะมันต้องไปตรงไหน
ครูผมบอกครู นี่ครับด้านหน้าผมเลยครับ ขับไปแต่ระวังเจอปลาหมึกยักษ์นะ
เอ้ยปลาหมึกยักษ์เอ้ยปลาหมึกยักษ์เหมือนว่าครูมีอยู่นะนี่นี่นี่เนี่ยนะแป๊บนึงอยู่ไหนนะนี่เป็นไง
เฮ
ตัวใหญ่เป้ล่าเพิ่งตกมาได้คลิปล่าสุดเลยโอ้โหเดี๋ยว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 พี่คะพี่พี่พี่เอาตัวอะไรขึ้นมาบนเรือมันตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ย ผมสามารถรับน้ำหนักมันได้ครับ
โอ้โหสุดๆไม่กล้าไม่กล้าสู้เลยอ่ะอ๋อ
นี่ครับ เล่นนี่เลย นี่เลยครูด้านหน้าเราเลย
อ๋อโอเคเห็นเขาบอกว่าให้อ่าจากตามที่ภารกิจเขาบอกว่าให้เรามาตรงทิศเหนือของแผนที่นะคะทุกคนแล้วก็เราจะต้องมาหาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบว่าเป็นทุ่นกลางน้ำตรงนี้แล้วก็เราต้องซื้ออุปกรณ์ดำน้ำขั้นสูงเพื่อที่ได้ดำน้ำลงไปด้านล่างบอกเลยว่ามันโคตรจะลึกเลยแหละใช่ไหมตี
แต่เราต้องมุดน้ำนะ เฮ้ยเบรกไม่อยู่ ใช่ใช่ครับ ลึกมาก แต่ระวังระเบิดด้วยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกระดับครูแล้วหลบได้ชิวๆไม่เหมือนแกหรอกเอาล่ะทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมที่จะโดดลงน้ำหรือยังเก็บพร้อมหนึ่งสองสาม
ตามมาเลย
let's go ลงไป
โอ้โฮ ว้าว
อ๋ออ๋ออยู่ในน้ำไงอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำตอนนี้เราอยู่ในส่วนลึกของทะเลแล้วนะคะทุกคนจนพอลงมาแล้วมันมันมืดจริงๆอ่ะ
อืม
<laughs> เห็นมืดจังอุ้ยขอบคุณมากๆนะที่พาครูมาหาเบ็ดตรีศูนย์เราไม่ต้องไปหาได้ยุ่งให้แบบให้ลำบากใจไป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 อุ้ยใครว่ายใครว่ายน้ำนะคุณทำไมสั่นยี่ยี่ยี่อย่างนั้น
ครูตามผม เดี๋ยว นี่ ระวังนะ ไต่ขอบมา ไต่ขอบมา
ด้านล่างนี่ก็จะมีแบบเป็นทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนเราไม่สามารถที่จะว่ายน้ำโด่งๆลงมาได้อาจจะแบบขีดได้เลยนะด้านนอกมีปะการังด้วยเอ๊ะปะการังอะไรทำไมเป็นรูๆอ่ะอุ้ยขนลุกอ่ะมันเป็นรูๆแล้วมันดูน่ากลัวมากเลยดูดิ
ใช่ไหมครู เหมือนตาแมงมุมเลย
ยี่น่ากลัวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งไปก่อนให้ครูไปก่อนครูเป็นเจ้าของคลิปครูต้องไปก่อนเอาล่ะอุ้ยอะไรอะมีคนอยู่ตรงนี้
ไปหากัน
เออเออเออโอ้ยโอ้ยเขาเขานอนหลับตกปลาจนหลับเลยเหรอเนี่ยมีตัวแซดด้วยนี่นี่นายอยู่อะไรในนี้น่ะพอดีว่าฉันมาหาเบ็ดตรีศุลน่ะแล้วคราวนี้ฉันถังออกซิเจนมันหมดน่ะฉันออกมาจากที่นี่ไม่ได้ตอนนี้ร่างกายของฉันแบบค่อนข้างจะล่อแร่เลยล่ะก่อนที่เอ่อฉันจะช่วยนายนี่ช่วยบอกได้ไหมว่าเบ็ดตกปลาตรีศุลนี่ไปทางไหนอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันหาอยู่ที่นี่มาประมาณยี่สิบปีแล้วฉันยังไม่เห็นเลยอ่ะแถวๆนี้ล่ะสักที่หนึ่งตรงอ่าขอบขอบก้อนหินน่ะลองไปเดินหาดูนะแล้วก็เห็นเขาบอกว่าต้องใช้ก้อนหินรูนสักห้าอันในการเปิดประตูด้วยแหละหินรูนห้าอันไม่มีไหมเนี่ยแป๊บนึงขอเช็คดูก่อนอุ้ยมีเหรอไม่เหรอกูมีแค่อันเดียวอะแต่เป็นแบบออโรรานะใช้ได้เปล่าโอเคละขอบคุณมากนะโอเคละถ้าได้เบ็ดตรีศุลละพาฉันออกไปหน่อยนะฉันอยากจะออกไปดูโลกภายนอกเหลือเกินน่ะโอเคได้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 หาเบ็ดตรีศุลแล้วเราค่อยมาช่วยเขาละกันนะแต่ไม่รู้จะออกไปได้หรือเปล่าเพราะเขาเป็น
มีครับมีครับผมมีครับผมมี ตามมาเลยครับ ใช่ครู
เอ็น พี ซี เขาเราอุ้มเขาไม่ได้รอด้วยรอด้วยเอ๊ะตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับด้านหน้าเรา
ด้านหน้าเราอุ้ยตรงนั้นไงที่มันมีเหมือนเป็นประตูเหมือนที่เจ้าหมอนั่นบอกเลยว่าให้ลองดูแถวๆก้อนหินเอามุดน้ำเหรอนึกว่าให้ขึ้นตรงขอบก้อนหิน
มุดน้ำ มา มา มามาตรงนี้ครับแล้วก็เข้ามันจะมันจะมีซอกตรงนี้แล้วเข้ามา
เฮ้ยช่องแคบมาละกาไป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 มาแบบนี้ฉันฉันฉันอ่าไว้ใจได้ไงที่มากับพวกแกในเมื่อพวกแกกดไอ้จอมกดน้ำ
มันไม่ให้ปลาผมไงครู
อ่ะแล้วแล้วแล้วครูจะไม่โดนกดเหรอแบบว่าครูครูไม่ให้ปลาพวกแกแล้วครูก็โดนกดน้ำอย่างเงี้ย
ไม่โดน ไม่โดนแน่นอนเชื่อผมเนี่ยมาถึงแล้วครับ
โอ้พื้นที่แห่งความน่าสงสัยมีลูกตาตรงนี้ด้วยน่ากลัวฝุดๆโอ้โหตีทุกคนดูสิมีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยดูดูดู
ตามมันกับตาผมอันไหนน่ากลัวกัน
เอ่อตาแก <laughs> ถ้าถ้าถ้ายิ้มได้นี่ก็น่ากลัวนะดูสิทุกคนมีกระดูกเต็มไปหมดเลยแปลว่าน่าจะเป็นแบบว่าคนที่จะมาเข้าประตูตรงนี้เพื่อที่จะไปเอาคันเบ็ดตรีศุลสงสัยต้องเป็นอาถรรพ์แน่เลยเราจะเราจะเป็นกระดูกแบบนี้หรือเปล่า
แต่เราต้องใช้หินนะครูแต่เรามีหินอยู่
อ่าครูมีแค่อันเดียวอ่ะไม่ไม่ค่อยอยากใช้อ่ะเอาล่ะเราจะวางก้อนหินโดยที่เราจะไม่เสียก้อนหินสักบาทเอาวางไปเลยตีเอ๊ะขออีกอันนึงได้ป่ะอยากวางอ่ะอยากเป็นคนเปิดอ่ะ <laughs> ครูจะเป็นขอคนเปิดประตูอ่ะอันนี้ออกมาเองนับสามสองหนึ่งเปิดนี่ปึ๊บเอา
<laughs> ปลาครบกันครู
<laughs> เอา เอาไปไม่ครบ
<laughs>
<laughs> น้อยมาก <laughs> ดีเปิดแล้วดิครูกดเปิดแล้ว
เนี่ยไปกันเลย
ย่าโอ้โหเสียงดังมาก ย่า โอ้ยฝุ่น
โอ้
<coughs> ฝุ่น
นี่นะครับด้านหน้าเรา
โอ้ยฝุ่นฝุ่นเยอะมากลืมไปเลยว่าเราต้องก่อนที่เราจะมาเอาเบ็ดตรีศุลนะคะทุกคนเราต้องตกปลาให้ครบก่อนนะแต่เรายังตกปลาไม่ครบเราก็เลยเอาแก๊งเด็กๆของเรามาช่วยอู้
ต้องต้องตกเองด้วยนะครูต้องตกเองด้วย
ขนลุกขนลุกขนลุกต้องตกเองด้วยใช่ต้องตกเองด้วยอันนี้เราขออาศัยในการเข้าประตูมาอู้ขนลุกขนลุกขนคิงลุกมากขนลุกคักปูเอ้ยโอ
ใช่ มาซื้อเบ็ดกันเร็วมาซื้อเบ็ดกัน
้ ในราคาแสนห้าตอนนี้เรามีตังค์อยู่ล้านหนึ่งเพราะฉะนั้นชิวๆกูขอก่อนอ้าวอย่ามาบังนะอย่ามานะต้องถูกต้องใช่ต้องให้ฉันก่อนหลบหลบไปเดี๋ยวนี้จะหลบดีๆหรือจะหลบด้วยน้ำตาไม่งั้นฉันให้แกติดศูนย์
โอ้โห โอ้โฮ โอ้โฮ
<laughs> โอ้อำนาจแห่งการติดศูนย์ <laughs> ในราคาแสนห้าอู้จะแตกความเร็วในการล่อ ยี่สิบ แล้วก็โชค ร้อยห้าสิบ อู้ยืดหยุ่นไม่มีรับน้ำหนักได้ หกพัน กิโล โอเค ซื้อ อึ๊บ อู้ ในที่สุดทุกคนเราก็ได้เบ็ดตีศูนย์มาแล้วนี่ เท่ไหมเท่ไหมอู้ยโคตรเท่โคตรเท่
เนี่ยเท่จัดนึกว่าเป็นโพไซดอน
เออเนี่ยเป็นราชินีแห่งท้องทะเลอุ้ยในที่สุดค่ะทุกคนเราก็ได้เบ็ดคันเบ็ดตีศูนย์อันนี้มาแล้ว
วาร์ปกลับวาร์ปกลับ วาร์ปกลับ
แล้วก็ในการทำคันเบ็ดตีศูนย์นี้นะคะ ทุกคนเราต้องตกปลาให้ครบทั้งหมด อ่า มันอยู่ในแมปอันไหนนะ
ปิดแล้ว
อ้าว โอ้มันมีเวลาปิดเปิดประตูด้วย โอเคอุ้ยประตูได้ถูกปิดผนึกไว้เหมือนเดิม น่ากลัว ประตูปิดเปิดเองแบบอัตโนมัติได้ด้วย เราต้องมาตกอ่าปลาในความลึกลับของทะเลนะคะ ทุกคนก็คือตกตรงไอ้บ่อตรงที่เราลงมาเลยนะคะ ทุกคนให้ครบเนาะเพื่อที่จะได้เข้าประตูไปเอาคันเบ็ดโพไซดอนได้นะคะ ทุกคนตีศูนย์อยากจะบอกว่าไอ้ลูกตุ้มระเบิดนี่หาโคตรยากเลย แต่ว่าเรามีคนพาเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาคันเบ็ดไปอวดกับไอ้คนที่อยู่หน้าปากทางเข้าดีกว่าไปไปไปเราไปอวดกันเราไปอวดกัน
ทุ่น ทุ่นระเบิดต้องอันนั้นนะครู ต้องใช้กรงด้วย ใช้กรงอย่างเดียวโอ๊ย
อ๋อต้องใช้กรง อุ้ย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 ดำลงไปอุ้ยลงลงคุณลงไม่ได้ ลงลงลงออกทีละคนไม่ได้หรอ <laughs> ทำไมต้องเบียดกันโอ้มันเป็นกระดูกปลาอะไรไม่รู้อันเบลเลอร์เลยน่ากลัวสุดๆอึ๊บฮ่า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 อากาศนี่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 นายนายนายบอดี้ฉันมีอะไรจะให้ดู เออมีอะไรให้ฉันดูเหรอโอเคตื่นตื่นมาดูก่อนอย่าเพิ่งนอนโอ้เธอได้คันเบ็ดตีศูนย์แล้วนี่ใช่ฉันได้คันเบ็ดตีศูนย์แล้วเป็นไงล่ะโอ้ยเธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะที่ลงมาทะเลลึกขนาดนี้มาเอาคันเบ็ดตีศูนย์ได้ฉันนี่ยอมรับความสามารถของเธอจริงๆเลยนะเป็นไงล่ะสุดๆไปเลย
โอ้ย
เอ้ยตื่นก่อนตื่นก่อนโอ้โอ้ฉันขอโทษทีพอดีแบบร่างกายฉันมันเริ่มล่อแร่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเธอช่วยฉันออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะก็อยากช่วยหรอกนะแต่ว่าเออนายเป็น เอ็น พี ซี อ่ะเราอุ้มไม่ได้อ่ะเออนอยสุดๆใช่ฉันพานายออกไปไม่ได้ไหนลองขอตกดูซิไหนดูซิเขย่าเขย่าเบ็ดนี้น่าจะดีมากๆจากที่ครูรู้สึกมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำไมอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะมันมีฟิงฟิงด้วย
จะพา จะพานายออกไปไม่ได้น่ะ โอ้ โคตรดีเลยครู ใช่ มันเป็นฟันปลาจริง ๆ
อุ้ยอุ้ยมันฟันปลาได้ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอืมอืมชับชับอุ้ยอุ้ยพอมันฟันปลาปุ๊บแล้วไอ้ขีดนี้มันก็เด้งขึ้นรัวๆเลยอ่ะ
ใช่ครู
โคตรเท่
นี่แหละ โคตร โคตรดีแบบกัน
เอาล่ะเรากลับขึ้นพื้นท้องทะเลก่อนลาก่อนนะเจอรี่เราเอานายกลับไปด้วยไม่ได้อ่ะโอ้ยแย่สุดๆไปเลยอ่ะเธอไม่เห็นช่วยฉันเลยกลับมาก่อน
เรียบร้อย
โอเค warp กลับมาแล้วเฮ้ยโอเคเราได้คันเบ็ดตีศูนย์มาแล้วค่ะทุกคนเป็นไงล่ะสาวน้อยเธอได้คันเบ็ดตีศูนย์มาเหรอใช่ค่ะบอกเลยว่ารอบนี้ฉันสามารถตกปลาได้แบบเบิ่มๆเลยจะบอกไว้ให้โอ้ยสุดยอดไปเลยดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการหาคันเบ็ดตรีศุลของไอแล้วก็แก๊งเด็กๆของไอนะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเอาไอจอมกลับมาจากทะเลก่อนนะคะทุกคนไอตีมันกดไอจอมไปแล้วเออแกหา
ใช่คุณเดี๋ยวผมจะไปช่วยมัน ผมรู้สึก ผมรู้สึกผิดแล้ว
ไปหากดน้ำเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ